สวัสดีครับพบกับรายการ DonaldDuckCh Channel ตอนนี้อยู่ในเกม Rubber Ninja มาเล่นโหมด One Player กันดีกว่า เพราะเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวต่อสู้นะมาดูว่าจะอยู่ได้สักกี่น้ำ
Level 1. Fight.
โอ้ยเวลาอัดแล้วมันแหลกกระตุก โอเค มาเลยจะวัวป่ะ โอ้โห ผมเป็นสีน้ำเงินนะครับคอมเป็นสีแดง เนี่ยเป็นเกมนี้แหละ นี่ เจอกันหน่อย เพราะถ้าเล่นคนเดียวนี่มันถ้าเล่นจริงๆมันไม่แหลกแบบนี้หรอกครับ ก็เอาไปโหลดเล่นได้ ฉันจะแปะเว็บไว้ใต้คลิปนะครับ วัดโจ ไอ้หยอดจ้ะ วัดจอ อูค่ะ เกมนี้ก็เล่น2คนได้นะครับเนี่ย แต่ไม่สามารถเล่นออนไลน์ หรือแลนได้ เตะเข้าไป เจอต่อยหัวเลย นี่ หมัดเมาเจ้าโอ้ นี่ก็เป็นเกมไฟล์เล็กนะครับ Rubber Ninja เล่นได้ทุกเครื่อง อู้หัวหลุดเลย แพ้ โอ้ยเริ่มใหม่
Level 1.
เฮ้ยมาเจอกันหน่อยรอ โอ้ โอ้หมุนตัว เตะเข้าไปอีกทีอ่ะไม่โดน ฟาด แบะอ้ว อุ้ยนี่ เราโดนหรือมันโดนวะมันโดน ฟาดเข้าไป เฮ้อ วางกับดัก มาแล้วโอ้โห หมุนตัวอีกทีนึง หัวโมง เราก็โดนด้วย โอ้โห คอมโหดเหลือเกิน ยอมแล้ว แปะ จังจัง อุ๊ยโจ เจอโมง เราโดนหัวตลอดเลยมีหวังหัวหลุดเนี่ย ขาหลุดเลยไม่ต้องหัวหลุด ตัวแรกไม่ผ่าน เขาแก้ตัวครับ ไฟ หรือจะไฟ รอบนี้ไม่มีหวัง อย่าหวังว่าจะชนะ โอ้โห เหมือนเกมเหมือนหนังแอคชั่น ศอกใส่ครับมึง เต็มเต็มฮะ แปะ จะเอาหัวมันหลุดให้ได้ โอ้ เตะเข้าไป เฮ้อหมุนตัว ทีบ โอ้โหเต็มหน้าเลย วางกับดักก่อน มันมาแล้ว โอ้จ๋อนี่แน่ จะไปไหนหนีไม่พ้นหรอกจ้า โอ้จ้า โอ้จ้า โดนหัว ฟาดเข้าไปโอ้ชนะแล้วหัวหลุด เย้ โอเค ในที่สุดก็ชนะ
You win.
ยูเวน ก็ลืมด่านที่สอง
Fight.
โอ้ด่านที่สองมีของด้วย ทั้งมง ต่อยแล้วฟาดด้วยกระบอง โอเครู้เทคนิคการเล่นแหละ โอ้ คกฟาดเต็มหัวเลย โป๊กเต็มหัวเลยเมื่อกี้ ให้เอาคืนอีกสองที อย่าหวัง ฟาดไป แลกกับแลกครับ ไม่มีใครเอาเปรียบ โอ้โหเตะตัวหักหมดเลย โอเค โอ้ โห
You win.
What the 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 โอเค
Level 3.
โอ้โหชอบจังเลยกระบองอ้าวสองตัวเลย ฟาดทำไม โอ้ หัวเยอะเกินละ โดนแต่หัว เปี้ยง อย่างเมามันเลยอะ โอ้หัวหลุด
Ninjality.
ใช่ป่าวะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าเราไม่หลุด นึกว่าหัวหลุด โอ้โหแขนหัก โอเคก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็แค่อยากให้มาเล่นกัน นะครับสวัสดีครับ